สวัสดีครับ พบกับสมชายอาณาจักรล้อซิ่งครับ กับร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชครับ วันนี้ลูกค้านำกระบะซิ่งมาแต่งให้ทางร้านเราจัดทรงให้ครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อเวลเขากวางนะครับขอบ 18 แล้วก็ยางจะเป็นยางซูแม็ก2629ขอบ 18 นะครับ แล้วก็ให้เราจัดทรงใหม่ทั้งคันทั้งหน้าทั้งหลังครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า จัดทรงมาแล้วจะเฟี้ยวแค่ไหนครับผม
ถึงขั้นตอนการใส่แม็กนะครับ ใส่แม็กที่ร้านเราเครื่องมือเรามีแขนกดครับล้อแม็กไม่เป็นรอยแน่นอนครับ ดูเนียนปะสวยจริงล้อเวลลายนี้เขากวางครับ ถึงขั้นตอนการถ่วงล้อนะครับ ร้านเราถ่วงลงศูนย์ทุกวงนะครับ ผมเน้นพนักงาน ดัดแหนบนะครับ ดัดแหนบให้เท่ากันว่าสูงต่ำขนาดไหน ถึงขั้นตอนการใส่แหนบขึ้นไปนะครับ ไป ใส่อะแดปเตอร์ครับ6ออก5ครับผม เพื่อที่จะแปลงเป็นล้อ5รูย้ำปอนด้วยครับ ย้ำปอนอะแดปเตอร์ด้วยครับ ยกล้อใส่ครับผม ร้านเราเน้นทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ อาณาจักรล้อซิ่งจอหอนะครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมสำหรับกระบะเชฟแต่งซิ่งคันนี้ ทางร้านอาณาจักรล้อซิ่งก็สามารถจัดทรงรถกระบะได้เฟี้ยวขนาดนี้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ